ปีนเก็บมะระอะค่ะกับปีนต้นอะโวคาโดอะค่ะอันนั้นจะคนดูเยอะ
แล้วมันจะยิ่งดีมากไปอีกอะเพราะว่า คอนเซปต์เอ่ออยู่บ้านนอกของเราดีกว่าเนี่ยค่ะ ไปทำแล้วเป็นไงบ้าง
ดีเลยค่ะคุณเฟิร์นแบบการรับชมแล้วก็กดไลค์อย่างเงี้ยค่ะกดติดตามค่อนข้างจะเยอะกว่าแบบที่หญิงจะจะมาสอนน่าน่าจะถูกทางกว่าค่ะคุณเฟิร์นต้องต้องขอบคุณคุณเฟิร์นมากๆนะคะที่แบบหาตัวตนให้หญิง
คลิปเอ่อ ตอนนั้นเขามา coaching ไงเข้ามาที่ออฟฟิศก็เลยบอกว่าน้องหญิงอ่ะก็คือบ้านเราอ่ะเป็นแบบเหมือนกับมีทรัพยากรอยู่แล้วอ่ะมีเลือกสวนไร่นามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลี้ยงหลานด้วยอ่ะคือตัวตนของเรามันก็คือเราเลี้ยงหลานนั่นแหละแล้วเราก็ใช้ชีวิตที่สงบที่เป็นสุขแต่เราก็มีสามารถที่จะมีรายได้เห็นไหมจากเริ่มต้นที่น้องหญิงก็ยังไม่ได้มีรายได้เองแต่ว่าพอเราเริ่มทำคอนเทนต์เริ่มโชว์รายได้ก็มีคนอ่าสมัครเข้ามาใช่ไหม
ที่ทักที่ทักที่ทักหญิงมาทุกคนนะคะจะเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
มาถูกทางละคอนเทนต์ก็เห็นว่าใน TikTok เปิดการมองเห็นดีด้วยนี่
ปีนเก็บมะระอะค่ะกับปีนต้นอะโวคาโดอะค่ะอันนั้นจะคนดูเยอะ
แล้วมันจะยิ่งดีมากไปอีกอะเพราะว่าเรามีภาพไลฟ์สไตล์ของเราที่เราปีนต้นอะโวคาโดหรือไปเก็บมะระหรือเราไปเก็บมันฝรั่งหรืออะไรแต่ก็เรามีรายได้ก็คือโชว์โชว์เนี่ยรายได้ของเราอะตรงมุมจอเนาะก็โชว์โชว์เสร็จปุ๊บอีกช็อตนึงอะเราก็อาจจะมาเปิดเปิดกระเป๋าตังค์ของเราอะค่ะเปิดกระเป๋าตังค์ที่เป็นหน้าเราอะแล้วบอกว่า แล้วก็ชี้แล้วก็ให้คนเห็นว่าเนี่ยมีรายได้นะแล้วก็อาจจะปิดด้วยปิดด้วยคำที่ที่มันเป็นสโลแกนเราอะที่ผู้คนบอกให้ไปคิดสโลแกนอะที่บอกว่าอะอยู่บ้านอยู่บ้านนอกก็มีรายได้ได้นะอะไรเงี้ยสมมุติสมมุติไปคิดสโลแกนของเราอะถ้าเราคิดสโลแกนนี้ได้ตอนเวลาที่เราทำคลิปทุกครั้งอะแล้วเราพูดถ้าเราไม่พูดเราก็เขียนมันจะทำให้ภาพของเราอะมันชัดแล้วคนจะยิ่งติดตามหญิงเยอะมากแล้วเขาก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยเออคนนี้เดี๋ยววันนี้ก็ไปตรงนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้ไปทำอันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีรายได้แล้วเราก็จะขึ้นคำเนี้ย
ค่ะ ตั้งแต่หญิงเข้ามาคือแบบหญิงจะไม่รู้ไม่รู้ตัวเองเลยค่ะว่าตัวเองชอบอะไรรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบคือหามานานมากค่ะครูเฟิร์นแล้วแบบไม่คิดว่าพอเข้ามาสู่ครอบครัววีพลัสแล้วแบบจะมีการ coaching ให้หญิงแบบรู้จักตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพอยิ่งเข้ามาทำยิ่งมาเจอระบบเจอครูโค้ชที่แบบมีการ support มีการสอนงานหญิงแบบหญิงยิ่งมั่นใจเลยค่ะเอาละฉันจะแบบทุ่มสุดตัวกับวีพลัสละคือแบบฉันไม่เคยเจอแบบแพลตฟอร์มไหนที่แบบให้ได้มากเท่านี้ค่ะนอกจากจะแบบพัฒนาศักยภาพตัวเองแล้วแต่แบบสำหรับแพลตฟอร์มวีพลัสอะแบบ ต้องการช่วยเหลือและส่งต่อให้คนอื่นได้มีมีรายได้เหมือนไม่ใช่แค่รักแค่ตัวเองค่ะแต่แบบยังรู้สึกว่า จะต้องรักคนอื่นด้วยรู้จักที่จะให้คนอื่นเนี่ยค่ะซึ่งมันจะทำให้ตัวเราอะมีคุณค่ามากขึ้นค่ะคุณเฟิร์นขอบคุณคุณเฟิร์นมากๆนะคะ